พวกเราแค่พิธีกรเฉย
เออ
เอ้ยเราลูกคู่เว้ย เฮ้ยไม่ใช่ลูกพี่ไม่สามคน
กดไหมพี่กดไหม
ใช่ไหมพี่
พี่กดไหม
กดไหม
ไม่กดหรอก
พี่ให้อภัยไหมครับ
พี่ชอบป่ะพี่ชอบนะพี่เขาชอบ มึงต้องดูแนวโน้มคือเขาไปข้างหรือไปข้างหน้าเป็นแทง
พี่ล้วงมีด
พี่ถามหน่อยนะ เวลาอยู่บ้านกับออกข้างนอกเนี่ย พี่อ้อเนี่ยเหมือนกันไหม
เอาว่ามาเลยว่ามาเลย
ว่ามา
อ๋อพี่
ดูไหม
ดู เฮ้ยนี่ถามนี้ไม่ได้แต่พี่กลัวไหม
กลัวไม่กลัวไหมพี่กลัวไหม
กลัวป่ะ
ไม่กลัว กลัวแล้ว
ว่าแล้วทำไมไม่กลัว
ไม่กลัว
ใช่ไม่กลัว
ใส่ ไม่กลัวอย่างแรง
ไม่ใช่กลัวธรรมดาเฉยๆเลยเพื่อนไอ้น้อง
พื้นไหนน้อง
แล้วขอโทษนะอย่าหาว่าลาลาบล้วงนะ เรื่องเงินเนี่ยใครเก็บ พี่อ้อใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่ใช่ ผมเก็บเอง
ไม่ยอม
ได้ยังไงกลัว
ไม่ยอมไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
ได้ไงโอ้ถาม
ไม่ยอมไม่มี
ใครอยากรู้อะไรถาม
โอ้ ไม่มีกลัวก็ไม่กลัว
อะไรดี
ไม่
ฮะ
สนุกวะ
โอ้มันมีอิทธิฤทธิ์ แม่งหมดสติยังได้ยิน เฮ้ยโอ้ยแล้วไม่มีกลัว
ไม่กลัวไม่กลัว